นี้จะมาทำพิซซ่าในแบบสูตรของแม่ให้ลูก คือมีแป้งแผ่นแป้งแล้วก็มีไข่ แผ่นอันนี้ค่ะ มาทำสูตรของแม่ สูตรใครก็สูตรมันเนาะ ทำแบบผักเยอะๆ ใส่แตงกวา ไฟอ่อนลงแล้วหลังจากไอ้นี่สุกแล้วเนาะ ก็ใส่แตงกวาแล้วก็ใส่ สลัด ชอบผักเยอะๆไหมลูก
ค่ะ
อ๋อ ทูมอด มะเขือเทศ มีดอกไม้เล็กๆ2ดอก อันนี้เห็นไหม ยังไงก็มีแกะสลักเข้ามาผสมด้วยเล็กๆน้อยๆ ใส่ผักเยอะๆ นางใส่ปูอัดแล้วทีนี้ แม่ก็มีปลาลัก ทอดปลาลักใส่ให้ อันนี้สุกแล้วค่ะ โรยหน้า อันนี้ทำให้ลูกกินเองไม่ต้องใส่ ถุงมือแม่ล้างมือแล้ว โคโรนาเนี่ยออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้าน ทำอะไรให้ลูกกินวันนี้วันเสาร์วันหยุด นางอยู่บ้าน นางไม่ชอบ มันนางชอบเนื้อปลาลัก ถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งเข้าไปเนาะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป มีอะไร อันนี้เรามีปลาลัก ตอนนี้แล้ว ปูอัดก็มีแล้ว ทีนี้เราก็ราด ซอส มะเขือเทศ ทำไมไม่เอามะเขือเทศทาเนาะ อันนี้พิซซ่าของแม่เอง สูตรใครก็สูตรมัน แล้วก็มีไอ้ โอ้ย แดนซิ่ง ไอ้ กระเทียม ก็มี dancing อันนี้หน่อยๆทำให้มันสวย แค่นี้นางก็เป็นคล้ายๆว่าสลัดผักเยอะๆแล้วก็สลัด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะม้วนหรือว่าจะเอาแบบอย่างนี้ใส่เป็นจานเลยก็ได้ อันนี้ โอเค เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ น่ากินไหม ใครๆก็ทำได้ ลูกชอบ ชอบไหมเจสสิก้า
เต้นมาก
ดูใกล้ๆ น่ากินมากค่ะ ก็เหมือนกับใส่ผักเยอะๆ แล้วก็มีไอ้ พวก dressing คือซอสไอ้เนี่ย ลงไป ใส่เนื้อ ใส่ปูอัด ใส่ปลาลักทอด อันนี้ก็แค่นี้ก็พอแล้ว สูตรง่ายๆ พิซซ่า